เจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลที่ต้องใช้แอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ย มือแห้งมาก
ค่ะ
แพ้คัน แล้วก็มีผิวอักเสบที่เป็นได้
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ย สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าเรื่องผิวอักเสบก็คือการจุดติดไฟ ซึ่งแอลกอฮอล์ที่ทาเนี่ยบางคนทาเยอะมากชุ่มมาก
ค่ะ
ไปโดนละอองไฟเนี่ยมันจะกลายเป็นอันตรายเกิดเป็นแผลไหม้ได้เลยเพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ต้องเรียนว่าสังคมอาจจะไม่ค่อยได้ตระหนักนัก
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนคือเป็นวิสัยทัศน์ของทางผู้ใหญ่ของคณะแพทย์จุฬาและคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์ก็เลยทำให้เราเกิดความคิดที่อยากจะทำงานนี้ขึ้น ผม เมื่อได้รับโจทย์มาเนี่ยผมก็เลย ตั้งทีมวิจัยแล้วก็ไปขอทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม
ค่ะ
เราได้เงินทุนวิจัยมา ผมก็เลยได้เชิญอาจารย์โรจน์ฤทธิ์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของน้ำยาฆ่าเชื้อสารเคมีต่างๆ ให้มาช่วยพัฒนาสูตร
ค่ะ
เราก็ทำกันอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาช่วงโควิดครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาทำกับน้ำพัฒนาสูตรอยู่ในโรงพยาบาลจุฬาแก้สูตรกันอยู่หลายรอบมากจนกระทั่งสำเร็จในที่สุดแล้วก็ออกมาเป็นสูตรนี้ครับ
ค่ะ ค่ะคุณสมบัติค่ะ
คุณสมบัติของน้ำยาตัวนี้เนี่ยต้องเรียนว่า เป็นน้ำยาที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อนะครับ ทั้งเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อไวรัสรวมถึงเชื้อโควิด -19 ด้วย เราได้ทดสอบเรื่องประสิทธิภาพแล้ว เราคิดว่าเรามีความมั่นใจว่าฆ่าเชื้อได้ดี มีความเสถียรฮะสามารถใช้ได้แล้วก็มีอายุการใช้งานค่อนข้างยาว
ค่ะ
นอกจากนั้น เราได้ทดสอบเรื่องความปลอดภัยต่อผิวมนุษย์นะครับ รวมถึงเราได้ทดสอบความปลอดภัยกับในเรียกว่าทำการทดสอบว่าในเด็กและในผู้ใหญ่สามารถใช้ได้ไหม เราพบว่าสามารถใช้ได้ครับ เพราะฉะนั้นเป็นน้ำยาที่เราสามารถโดยรวมคือเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อมีประสิทธิภาพสูง
ค่ะ
เป็นตัวเลือกสำหรับคนที่มีปัญหาจากแอลกอฮอล์ สามารถใช้ได้ ในทั้งเรียกว่าพื้นผิวและผิวกาย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้คือทัดเทียมหรือว่าเหนือกว่าแอลกอฮอล์คะ
คือต้องใช้คำว่ามีประสิทธิภาพฆ่าเชื้อได้ดีในเรียกว่ามีอยู่ใน category อยู่ในประเภทกลุ่มเดียวกันนะครับ เรียกว่าสามารถใช้ได้กับทั้งพื้นผิวแล้วก็ผิวกาย
ค่ะ
ในแง่ของประสิทธิภาพเนี่ย ต้องมาระบุอีกทีว่าเปอร์เซ็นต์การฆ่าเชื้อ ซึ่งมันจะต้องทำลงรายละเอียดมากกว่านั้น แต่ขอเรียนว่าเท่าที่เราทดสอบในงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชื้อก่อโรคโควิด -19 เนี่ย ตายเนี่ยครับเรียกว่าเป็นที่อย่างมีนัยสำคัญเป็นในเรามีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ได้ทดสอบแล้วเนี่ยนะครับเรียกว่าตายภายใน 1 นาทีนะครับเรียกว่า
ค่ะ
เรียกว่า 99 เกิน 99.5%
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเกิดเรามีแบบว่ามีเข้าปากไปอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีผลอะไรไหมคะ
ครับ ต้องเรียนว่าสารที่เราผลิตขึ้นมาตัวนี้มีความปลอดภัยสูงครับสามารถโดนผิวได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถเรียกว่าโดนผิวได้ แม้กระทั่งผิวที่ละเอียดอ่อนอย่างผิวเด็ก ผิวผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้ สารที่ใช้เนี่ยเป็นสารประกอบของสารฆ่าเชื้อ
ค่ะ
มีเรียกว่ามีหลายตัว แต่ว่าเราได้ทดสอบแล้วเนี่ยคือมันเป็นสารที่ มีการใช้อยู่แล้วนะครับไม่ใช่เป็นสารที่
ค่ะ
ไม่เคยมีคนใช้เลย มีความปลอดภัยสูง
ค่ะ
สามารถโดนเขาเรียกว่าคำแนะนำคืออยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ เรียกว่าเยื่อบุ
ค่ะ
เยื่อเมือกเยื่อบุต่างๆ ในช่องปากในตาต่างๆ แต่ว่าถ้าหากว่าคือ มันไม่ได้มีการทดสอบว่าถ้าโดนเยอะแค่ไหนแล้วจะยังไงแต่โดยทั่วไปเนี่ยการโอกาสที่จะสัมผัสเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็ โดยทั่วไปเท่าที่เราทดสอบมาเนี่ยเราไม่เจอปัญหาใด ๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มีการทดลองใช้แล้วหรือยังคะแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
มีการทดลองกันใช้แล้วในกลุ่ม ผู้วิจัยเอง
ค่ะ
เรื่องเบื้องต้นนะครับ เราก็รวมถึงแม้กระทั่งเอาไปให้บุคคลที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ใช้ด้วยเราตอนนี้เนี่ยน้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้เนี่ยได้มีการเผยแพร่ ใช้ภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็ในคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
พยาบาลในห้องผ่าตัดนะครับ มีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็รวมถึง วิทยาลัยพยาบาลนะครับ สภากาชาดไทย หรือตอนนี้มีชื่อใหม่ว่า ผมลืมชื่อใหม่ทุกที สถาบันการพยาบาลศรีสวิรินทิรานะครับซึ่งเป็นอยู่ในรั้วเดียวกันกับโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็ได้มีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อตัวนี้อยู่ครับเพราะว่าผลตอบรับดีมากครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คน
ค่ะ
รู้สึกว่า ดีไม่เหนอะหนะมีกลิ่นหอม
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองผิวครับ
ค่ะและจะมีการออกวางจำหน่ายอะไรยังไงคะเพราะว่าเห็นว่ามีราคาถูกแอลกอฮอล์ด้วยแล้วมีการจดทะเบียนอย.แล้วหรือยังอะไรยังไงคะช่วยเล่าให้ฟัง
ครับ สารตัวนี้เราได้จดแจ้งนะครับ เป็นวัตถุ ออกอันตรายออกฤทธิ์ประเภท 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
เรียกว่า ผ่านขั้นตอนนั้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้สรุปว่าเราได้จดสิทธิบัตรแล้ว จดแจ้งเป็นวัตถุอันตรายออกฤทธิ์ประเภท 3 ขึ้นทะเบียนอย. หลังจากนี้เนี่ยก็คือเป็นด้วยความที่ว่าน้ำยาฆ่าเชื้อตรงนี้เนี่ยจดเจ้าของเรียกว่าเจ้าของสูตรเนี่ยคือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมในฐานะนักวิจัยเนี่ยเป็นผู้ผลิต หลังจากนี้เนี่ยถ้าหากว่ามีภาคเอกชนที่สนใจเนี่ยก็คือขอเชิญเรียกว่าทำเรื่องถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับหรือว่าเรื่องทำเรื่องของ
ค่ะ
license transfer คือ เรียกว่าถ่ายทอดทรัพย์สินทางปัญญานะครับเพื่อเอาออกไปใช้งานในท้องตลาดได้จริงครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คิดว่าเร็วๆนี้เนี่ยนะครับก็จะมีพันธมิตรที่สนใจนะครับที่เอาออกมาใช้ในท้องตลาดเพื่อเป็นทางเลือกหนึ่งของประชาชนไทยในการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อให้ปลอดภัยและลดผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นครับ
ค่ะก็คือในเวลาอันใกล้นี้แหละใช่ไหมคะ
ในเวลาอันใกล้นี้ครับ hopefully หวังเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะประมาณนี้ค่ะ